สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับบรรยากาศแบบใหม่ วันนี้คือบ้านเรามีสระว่ายน้ำเลยนะ ฝนตกใหม่ๆสิ น้ำก็จะเป็นแบบนี้แหละ อีกสักพักมันก็จะดีขึ้น เอาแล้วไงล่ะ ความบาปก็จะบังเกิดขึ้นแหละ หน้าพระหน้าเจ้าเราก็ไม่เว้นเนาะ ตีกันไม่คิดถึงพระที่นั่งอยู่ตรงนั้นเลย ความขยันแมวคือเดี๋ยวนี้ทะเลาะกันทุกวันนะ หยุมหยำกันอย่างหนักเลย ถึงแม้อ้ายจะเป็นผู้หญิงแต่เขาก็สู้ไม่ได้ถอยเลย ฉันก็คิดว่าเออแกถอยบ้างก็ดีนะอ้าย จักหน่อยหัวแกจะปลดเปิดไปเบิดแล้ว พระก็ไม่รู้จะห้ามยังไงเนาะ ท่านก็ได้แต่นั่งดู โอ้โห แม่นางเสือของฉัน แม่ แกพลาดไปนิดนึงคือแกตกน้ำเลยนะ โอ้ย แล้วขึ้นไปทำไมล่ะ บอกมานี่ มานี่ มานี่ เออ ไม่มา เขาบอกว่ามา เดี๋ยวดู อันนี้คือสภาพ แมวก็ขยันมาส่องตรงหน้าต่างมากเลย คือมันน่าจะเป็นสิ่งแปลกประหลาดสำหรับแมว แต่ว่ามันเป็นความคุ้นชินสำหรับฉัน อ้าว อันนี้ก็คือเขานอนแล้ว เจ้าเสียไปเมื่อกี้นี่ไง กระเป๋าเดินทางที่ไม่ได้เดินทางกลายเป็นว่าแมวได้เดินทาง บ้านเรานี่ไม่เหมาะจริงๆในการมีกระเป๋าเดินทาง นี่ไง ตัวนี้ก็มาส่องอีกแล้ว และช่วงหลังมานี้ที่นอนหลักๆของแมวก็จะอยู่ข้างบนตู้ ซึ่งอยู่ในบ้าน ช่วงนี้มันก็นอนได้นะ เพราะว่าอากาศไม่ร้อนเท่าไหร่ แล้วอ้ายก็จะไปหาเรื่องแม่ทำไมเรานั้นนะ แม่แค่ดมเฉยๆ ถุงดำข้างๆแมวก็คือกระเป๋าเดินทางอีกใบ ผ่านไปผ่านมามาส่องอีกแล้ว คืออ้ายเขาเนี่ยเป็นผู้มีประสบการณ์นะ เพราะว่าเคยตกหลังคามาแล้วโดนน้ำสองรอบ โชคดีนะตอนนั้นน้ำท่วมแรงกระแทกก็น่าจะไม่เยอะ เสี่ยฟูก็มาส่องอีกรอบ โอ้ ขยันส่องจังเลยพวกเราเนี่ย และเมื่อคืนนี้จังหวัดซันเขาจัดงานเฉลิมฉลอง 28 ปีหอแก้วเนาะ ก็มีการจุดพลุปรุงปรุงปรัง ก็มาส่องดูนะว่าแมวเป็นยังไง ถามว่าตกใจไหม เฮ้อ ก็ไม่ได้ตกใจหรอก มีแต่ตัวที่อยากออกจากกรงนี่แหละ ไม่ต้องบอกว่าใคร เมื่อกี้เดมือออกมาก็เห็นๆกันอยู่ ก็นั่งอยู่เป็นเพื่อนเขาสักแป๊บนึงเนาะ เออ ให้พลุมันหยุดก่อนแล้วเราค่อยเข้าบ้าน จริงๆพลุเขาก็จุดแป๊บเดียวนะ ตอนแรกคิดว่าเออจะเยอะมากมาย แต่ว่าเออแป๊บเดียวเอง มีใครเคยมาเที่ยวหอแก้วไหมล่ะ สิ่งที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือขึ้นบันไดค่ะ ขึ้นไปถึงจุดสูงสุดไม่ต้องขึ้นลิฟต์นะ ซาเลนจ์ตัวเองสุดๆ เหนื่อยอยากตาย แต่ถ้าเกิดใครกลัวที่แคบความสูงไม่แนะนำ เช้าวันต่อมาแม่ให้อะไรแมวเป็นขนมเนาะ โอ้โห แม่ฉันก็ผู้สรรหาดูให้แต่ละอย่าง สารกุมเข้ามากับแม่จะมากเลย แต่ว่าไม่ได้คนแก่เขาอยากให้เนาะ เออ แต่ว่าไม่ให้กินบ่อยหรอก และเช้านี้ของเราก็มีไปด้วยนะ เล่นอยู่ข้างล่างสักพักก็ขึ้นมาพักกันข้างบนค่ะ พักที่แปลว่าบ่ได้พักเลย วันก่อนฟูขี้เออ วันนี้เอ้า เปลี่ยนกันขี้ ขี้ใครขี้มันละประเทศนี้ โอ้โห สเต็ปการซอยเท้านั้นได้แต่แม่มานี่เองอ้าย ชีวิตท้าแล้วเนาะ วันหนึ่งเป็นพันเหตุการณ์ ไม่รู้จะเก็บโมเมนต์ไหนมาก่อนดี แต่ละวันก็คือไม่มีเหงาเลยค่ะ แมวก็ขยันสร้างคอนเทนต์ให้คนดู ที่ทะเลาะกันเยอะแยะก็มีไม่ทำ อยากมาทำให้เราเห็นนะสิท่า อยากให้เราถ่ายให้คนดู เป็นไงล่ะ ตบมือให้เขาหน่อยเด้อ โอ้โห แม่นางเหยียบขาข้อยอยู่ แล้วดีเหยียบสองขา มันคุ้มมากเลย มันเหยียบทีเดียวมันเหยียบได้สองขา ป๊าดติโท วัวหายควายล้มแล้วเกี่ยวอะไรกันล่ะ อ่ะ ตัวหนึ่งไปตัวหนึ่งมา ถามว่าไอ้ส้มสองตัวนี้นอนด้วยกันได้ไหม นอนได้นะ แต่ไม่รู้ว่าห่วงหรือเปล่า ดูสายตาเจ้าเสี่ยฟูมันมองสิ เพราะว่าบางวันก็นอนบนเตียงด้วยกันสามตัว เฮ้ย ไม่ใช่ สองตัวหนึ่งคน อ้าว เดินไปส่องอยู่ดีๆ สะดุดเปิดเปิงไปเฉย ตอนเช้าเขาจะนอนแบบรักสบาย ดูสิ ที่วางคางแกไม่มีเลยหรือไง มาวางทับขาฉันเนี่ย สักพักหนึ่งนอนด้วยกันไปนอนด้วยกันมากลายเป็นท่านี้เฉยเลย ไม่เหมือนตรงไหน ไม่เหมือนมีลูกตรงไหน เหมือนมีลูกหนึ่งคนแหละที่มานอนด้วยตอนนี้นะ วันดีคืนดีมีสามสี่ตัว ลาไปกับลูกน้อยหอยสังข์ของฉัน ฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บายบาย โอ้ หลับสบายเว้ย